บรรยากาศยามแลงครับ กับพ่อเพิ่นหดต้นข้าวโพดครับ ปลูกข้าวโพดนะครับ นี่คือ กระสอบ ข้าวโพดบด ต้นข้าวโพดบดต้นข้าวโพด ที่ปั้นนะครับ ปั้นออกมาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ที่ที่ ขายให้ สำหรับลูกค้าที่สั่งไปให้งัวนะครับ ตอนนี้ลูกค้าสั่งมาแล้ว สามสิบใช่ไหม สามสิบกระสอบใช่ไหม สามสิบกระสอบใช่ไหมเพื่อน นี่ครับ ตัดหญ้าขึ้นรถยังบ่พอเรามาขนข้าวโพดนะครับ ขนข้าวโพดขึ้นรถอีกครับถุงข้าวโพด สามสิบสอบนะครับเอาไปให้งัวนะครับ นี่ครับ นี่เครื่องบดเครื่องปั่นครับ อ่า นี่ครับ อ่ะ นี่ครับ นี่นะครับ สนใจนะครับ ติดต่ออยากได้ข้าวโพดปั่นข้าวโพดบดไปให้วัวนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด ศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด แปดสองห้าสาม นะครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด แปดสองห้าสาม นะครับ สนใจนะครับ อยากจะได้ข้าวโพดปั้นต้นข้าวโพดนะครับ เป็นต้นนะครับ นี่เป็นต้นเป็นใบที่เขาหักข้าวโพดออกไปแล้ว แล้วก็มาปั้นเป็นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่กระสอบ นะครับ ผู้ใดที่เลี้ยงงัวพันธุ์นะครับ ที่ว่าผู้ใดที่เลี้ยงงัวเราว่ามีหญ้าให้งัวนะครับกะมาสั่งได้นะครับ เราบริการส่งถึงที่นะครับ ถ้าสั่งเยอะนะครับ สั่งเยอะๆขึ้นไปนะครับจำนวน สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หรือร้อยถุงเนี่ย เราก็จะส่งให้ครับ นี่ครับ เราจะทำตุนไว้อย่างนี้ครับ ยิ่งออกเปรี้ยวนะครับ วัวยิ่งชอบนะครับ เนี่ย ข้าวโพดปั่นเนี่ย ต้นข้าวโพดปั่นนะครับ ไอ้กระตะพอมัน หดผัก โอ้แต่เย็นดี นี่ก็ต้นข้าวโพด ใหญ่ขึ้นมากอะไรเก็บฟักขายแล้วก็ต้นมันกับบ่ได้เอาทีมครับ ต้นข้าวโพดก็ได้มาปั้นอีกนะครับ มาปั้นมาบดเป็นอาหารของ แพะของวัวนะครับ กินได้ นะครับบ่ทิม บ่ได้เอาทิมครับ ยัง กินได้งัวกินได้นะครับ ของหมักมันพร้อมนะครับ นี่ครับ นะครับ เดี๋ยวเที่ยวนี้กำลังเอาของขึ้นแล้วจะได้ไปส่งอีกทีนึงครับส่งอีกเที่ยวนะครับ ส่งข้าวโพด นะครับ ข้าวโพดปั่นข้าวโพดบด ไปให้งัวนะครับ อ่า อากาศดีครับพี่น้องครับอ่า นู่นทุ่งหญ้าหญ้าที่ตัดวังหันครับ ตัดแล้วนะครับ อ่านะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณสี่โมงแรงห้าโมงแรงครับอากาศกำลังดีกำลังเย็นๆนะครับ บรรยากาศดีหดต้นข้าวโพด นะครับ อ่า อ่า ครับผมคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อช่องมันต้องถอนเรคคอร์ดกดติดตามกดกระดิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ